ถ้าเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่องราว dark ๆนะครับแอดก็เชื่อได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คงจะเคยได้ยินถึงเรื่องราวของตุ๊กตาผีมาเยอะใช่ไหมที่ไม่ว่าจะเป็นแอนนาเบลโรเบิร์ตชักกี้หรือว่าโอคิคุของญี่ปุ่นนะครับที่ผมมันเนี่ยจะงอกออกมาได้เองแต่ทว่าแอดเชื่อได้เลยว่าเรื่องราวของตุ๊กตาผีที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary จะเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวอะไรที่เพื่อนๆคงจะไม่เคยได้ยินกันมาก่อนเลยซึ่งมันก็แปลกมากนะครับเพราะว่าเรื่องราวของตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมันก็หลอนแล้วก็มีประวัติความเป็นมาที่แบบน่าจะเอาไปทำเป็นหนังกันได้เลยทีเดียวแต่ดันไม่ค่อยมีคนพูดถึงมันซะงั้นครับเอาเป็นว่าแอดขอแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกับ mr fritz หรือว่าหนึ่งในตุ๊กตาสุดเฮี้ยนที่มันเคยเป็นตุ๊กตาเร่ร่อนไร้บ้านมาอยู่นานกว่าหลายปีนะครับเพราะว่าไม่มีใครต้องการมันฮะก็แง่ละดูหน้าตาของมันสิที่แบบเอาไปให้คนไหนฟรีๆเนี่ยเพื่อนๆคงยังจะไม่อยากได้เลยครับคือมันจะเป็นตุ๊กตาหุ่นกระบอกที่มีหน้าตาบิดเบี้ยวราวกับว่าเหมือนไปโดนใครชกต่อยกันมาแล้วหน้าบวมปากตุยนะครับนอกจากนั้นเองไอ้สีที่ทาอยู่บนหน้าของมันเนี่ยก็จะมีลักษณะหลุดหลุดลอกลอกราวกับว่าสะเก็ดแผลที่มีหนองไหลออกมาก็ไม่ปานนะครับและหน้าตาของมันถ้าหากใครได้ไปจ้องนะครับก็ว่ากันว่าเขาเนี่ยจะไม่สามารถอธิบายอารมณ์ของตุ๊กตาได้ถูกเลยเพราะมันเหมือนกับจะเป็นตุ๊กตาที่มีอารมณ์โกรธดีใจแล้วก็แบบตกใจอยู่ในเวลาเดียวกันนะครับดังนั้นเองก็เลยทำให้คนที่ไปเห็นมันแวบแรกเนี่ยมีอารมณ์รู้สึกแปลกๆครับและที่สำคัญที่สุดคือเจ้าตุ๊กตาผีสิงตัวนี้นะครับมันดันเป็นตุ๊กตาที่มีแค่หัวด้วยครับคือตัวมันเนี่ยไม่รู้หายไปไหนแล้วทำให้เวลาพอเจ้าตุ๊กตาตัวนี้มันได้ถูกนำเอาไปตั้งที่ไหนนะครับมันก็จะเหมือนกับว่ามีคนเอาหัวคนมาตั้งโดโดเดเดอยู่นะครับดังนั้นเองเราก็คงไม่ต้องน่าแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นตุ๊กตาเร่ร่อนที่ไม่มีคนอยากได้อยู่นานมากครับจนกระทั่งเจ้าตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมันได้มาลงเอยอยู่ที่บ้านของชายผู้หนึ่งครับซึ่งชื่อว่าไมเคิลไดมอนด์ครับซึ่งเฮียไมเคิลไดมอนด์ผู้นี้เนี่ยเขาเป็นใครทำไมเขาถึงยอมรับหัวของเจ้าตุ๊กตาหลอนตัวนี้เอาไว้ในเคหสถานของตัวเองนะครับเราก็มาฟังประวัติของเฮียไมเคิลกันหน่อยดีกว่า คือว่ากันว่าเฮียไมเคิลผู้นี้นะครับแกก็จะเป็นเหมือนกับนักสะสมสิ่งของประหลาดแล้วก็หลอนๆนะครับอย่างเช่นหัวของคนที่ตายไปจริงๆแล้วก็ถูกเอามาดองให้มีขนาดหดเล็กลงนะครับกุญแจล็อกข้อมือของนักมายากลที่ตายโหงดาบแปลกๆที่เคยสังหารคนในลานประหารมาก่อนหรือว่าพวกของอาถรรพ์ต่างๆอะไรที่มีเรื่องเล่าแบบนี้เนี่ยเฮียไมเคิลของเรานะครับก็มีไว้ในโกดังของตนเองหมดครับซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเลยว่าถ้าหากคนเขาจะเอาตุ๊กตาเฮี้ยนๆมาถามเฮียไมเคิลว่าจะรับไว้ไหมเนี่ยเฮียไมเคิลนะครับก็รับไว้แบบไม่ต้องคิดเลยครับแล้วที่สำคัญคือเขาให้มาฟรีๆด้วยนะไอ้ตุ๊กตาเนี่ยที่ปัจจุบันถ้าหากใครได้ไปเยือนยังห้องสะสมของของเฮียไมเคิลนะครับก็จะพบว่าหัวของตุ๊กตา mr fritz เนี่ยมันได้ถูกเก็บอยู่ในตู้กระจกแก้วที่ก็ได้ล็อกโซ่เอาไว้เป็นอย่างดีครับที่นั่นแหละฮะก็คือเรื่องราวความหลอนของในนี้ครับที่ว่าแล้วทำไมกันล่ะเขาถึงต้องเอาโซ่มาล็อกกับตู้กระจกที่ใช้เก็บเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ด้วย โดยประวัติของเจ้าตุ๊กตาตัวนี้นะครับมันก็ได้ถูกอธิบายอยู่ในเศษกระดาษใบหนึ่งครับที่ได้ติดมากับหัวของหุ่นตุ๊กตาสยองนี่แหละที่ก็บอกว่าแต่เดิมทีนะครับเจ้าหุ่นกระบอกตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับเครื่อง entertain หรือว่าให้ความบันเทิงสันทนาการอะไรกับนักโทษในค่ายกักกันของนาซีตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับที่ค่ายนั้นเนี่ยจะมีชื่อค่ายว่า Stalag สอง บี นะครับซึ่งจะเป็นหนึ่งในค่ายกักกันที่ตั้งอยู่ณประเทศโปแลนด์เอาไว้กักขังพวกทหารโปแลนด์นะครับก่อนที่ในเวลาต่อมาเมื่ออเมริกาเขาได้ประกาศตัวเข้าร่วมสงครามโลกเนี่ยค่ายนาซีแห่งนี้นะครับก็ได้กลายเป็นค่ายกักกันของพวกอเมริกันชนเช่นกันครับคือพวกเชลยศึกอะไรที่เขาโดนจับมาจากสงครามนั่นแหละคือเอาง่ายๆคือค่ายนี้นะครับเอาไว้กักกันคนที่เป็นปฏิปักษ์ต่อนาซีหมดนั่นแหละครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าถ้าใครได้เข้ามาในค่ายนักโทษแห่งนี้แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้เหมือนกับมาบ้านพักตากอากาศไงคือบรรยากาศของทุกคนในนั้นนะครับก็จะต้องทำงานหลังขดหลังแข็งโดยที่ข้าวกับน้ำเนี่ยแทบจะไม่ได้กินอะไรเลยครับตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมาทำงานด้วยพลังของแกลบที่ได้กินไปมาเมื่อวานและพอถึงเวลาจะพักทีนะครับพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีเวลามานั่งเล่นเล่นเกาๆมือถืออะไรกันแบบนี้เออจริงๆในยุคนั้นมันก็ไม่มีหรอกดังนั้นเองนะครับมันก็เลยได้มีหนึ่งคนในหมู่นักโทษที่เขาชื่อว่าบิลลี่บูธนะครับเขาได้คิดอะไรเด็ดๆขึ้นมาที่จะมา entertain ทั้งตัวเขาเองแล้วก็สหายนักโทษคนอื่นในค่ายนะครับก็คือการที่คุณบิลลี่เนี่ยจะสร้างหุ่นกระบอกตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อมาทำการแสดงให้กับเหล่าเพื่อนนักโทษนั่นเองเนื่องจากว่าอาเฮียบิลลี่คนนี้นะครับแกก็เป็นเหมือนกับนักเชิดหุ่นกระบอกเก่ามาก่อนนะที่ก่อนซึ่งเขาจะถูกเกณฑ์เข้ามาร่วมรบในสงครามโลกครั้งนี้นะครับเฮียแกก็ได้มีหน้าที่เป็นช่างทำหงทำหุ่นอะไรเป็นอาชีพปกติอยู่แล้วเฮียแกเนี่ยก็เลยได้เริ่มสร้างเจ้า mr fritz ตัวนี้แหละครับขึ้นมาในค่ายโดยได้สร้างจากวัสดุอะไรง่ายๆที่สามารถเก็บมาได้จากค่ายกักกันนี้นะครับอย่างเช่นพวกเศษหนังสือพิมพ์ต่างๆเนี่ยเอามาฉีกฉีกฉีกแล้วก็ชุบจากพวกแป้งเปียกที่ทำมาจากน้ำแช่มันฝรั่งนะครับเอามาบีบบีบปั้นๆให้กลายเป็นหัวของ mr fritz นี่เองก่อนที่เฮียแกนะครับจะไปหาพวกสารเคมีอะไรในค่ายที่มันมีสีแบบแดงๆดำๆชมพูนะเอามาป้ายระบายหน้าของตัว mr fritz ครับแล้วก็ก่อให้เกิดเป็นหัวของตุ๊กตาที่มีหน้าตาหลอนๆขึ้นมาแต่ถ้าว่าตอนที่มันได้เกิดมาในตอนนั้นเนี่ยผู้คนในค่ายนะครับไม่รู้สึกว่ามันหลอนครับเพราะว่าตลอดเวลา สิบแปด เดือนหลังจากที่เจ้าตุ๊กตาตัวนี้มันได้ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยคุณบิลลี่นะครับเขาก็ได้ใช้วิชาในการเชิดหุ่นแล้วก็มุกตลกต่างๆที่เขามีเนี่ยสร้างความบันเทิงให้กับนักโทษคนต่างๆครับ และบางทีก็รวมไปถึงพวกทหารผู้คุมด้วยนี่แหละครับที่ก็ว่ากันว่ามุกตลกของเขานั้นมันได้ตลกโปกฮาขนาดที่ว่าทหารนาซีเยอรมันที่ขึ้นชื่อเรื่องหน้าบูดเหมือนตูดเป็ดเนี่ยก็ยังได้ยิ้มแล้วก็หัวเราะขึ้นมาเลยครับแต่ทว่าก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับที่ความสุขอันนี้เนี่ยมันก็อยู่ได้ไม่นานเพราะเพียงแค่สองสัปดาห์ก่อนที่สงครามโลกมันจะจบลงนะครับมันก็ได้เกิดอาการบ้าคลั่งของทหารเยอรมันขึ้นครับก็คือเขาเนี่ยมีการไปจับเอาเชลยศึกต่างๆมาประหารครับและคุณบิลลี่เจ้าของ mr fritz เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยครับก็กินลูกตะกั่วแล้วก็ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าไป ซึ่งหลังจากที่คุณบิลลี่ได้ตายไปนะครับก็ว่ากันว่ามีเพื่อนคนหนึ่งในค่ายทหารนะครับที่สามารถเอาชีวิตรอดมาได้เนี่ยได้เก็บเอาเจ้าตุ๊กตาของ mr fritz เนี่ยแหละครับกลับไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยครับเพื่อจะเอาไปมอบให้แก่ครอบครัวของคุณบิลลี่เพื่อเป็นเหมือนกับอนุสรณ์แห่งความจำอะไรแบบนี้ที่บิลลี่นะครับได้เคยสร้างความสุขให้กับคนในค่ายนักโทษซึ่งประวัติของเจ้าตุ๊กตาในตอนนี้นะครับมันก็ค่อนข้างจะคลุมเครือมากคือถึงแม้ว่าครอบครัวเนี่ยจะรู้สึกเสียใจกับการจากไปของคุณบิลลี่แล้วก็ได้รับตุ๊กตาเอาไว้นะครับแต่แต่ว่ามันก็ดูเหมือนไม่รู้ทำไมครับในเวลาต่อมาเนี่ย เจ้าตุ๊กตานะครับมันก็ได้ถูกเปลี่ยนมือต่อไปเรื่อยๆฮะจนกระทั่งมันได้ถูกซื้อไปโดยนักสะสมของจากสงครามโลกคนหนึ่งที่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับว่าเป็นใครแต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นคนอังกฤษเนี่ยแหละแอดก็เลยจะขอเรียกบุคคลนี้ว่านักสะสมของจากสงครามโลกก็แล้วกันนะครับด้วยความที่ชื่อเขาก็ไม่ได้บอกกันนะซึ่งว่ากันว่าที่เขาได้สนใจเจ้าตุ๊กตา mr fritz นะครับก็เนื่องจากว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมันมีประวัติอะไรที่เกี่ยวข้องกับสงครามโลกครับเฮียแกก็เลยได้ซื้อหัวของเจ้าหุ่นกระบอกตัวนี้มาแล้วก็เอาหัวของหุ่นกระบอกนะครับไปตั้งไว้ในห้องนั่งเล่นของบ้านเขายังเมืองลิเวอร์พูลครับในตู้เก็บของนี่แหละและนั่นเองก็เป็นเวลาที่เรื่องประหลาดได้เกิดขึ้นเลยก็คือนักสะสมของจากสงครามโลกผู้นี้นะครับเขาได้เล่าว่าเมื่อวันแรกเลยที่เขาได้เอาตุ๊กตาตัวนี้ขึ้นมาตั้งในตู้โชว์บ้านแล้วเขาได้ตื่นขึ้นมาเนี่ยเฮียแกก็พบว่าประตูตู้นะครับมันได้เปิดออกมาครับซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเฮียแกก็คิดว่ามันคงจะเป็นแค่แบบแรงลมอะไรหรือว่าเขาปิดประตูตู้ไม่สนิทแบบนี้หรือเปล่าเขาก็เลยได้เดินไปปิดครับแต่ว่าในวันต่อมาเนี่ยประตูตู้มันก็เปิดอีกที่คราวนี้เฮียแกก็ได้ล็อกกุญแจตู้อย่างดีแต่แต่ว่าวันต่อมาประตูก็ได้เปิดอีก ที่ไอการเปิดนี่มันจะไม่ใช่อะไรเปิดแบบแง้มๆนะครับแต่ว่าเป็นการเปิดแบบอ้าซ่าเลยซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้เนี่ยฮีแกก็ตกใจสิครับแต่ก็ยังทำใจดีสู้เสืออยู่ครับคิดว่ารูกุญแจเนี่ยมันอาจจะล็อกไม่ดีหรือเปล่าเฮียแกนะครับก็เลยได้ไปเอาเทปกาว มาพันรอบตู้เอาไว้เลยครับคือแบบต้องใช้เทปกาวกันเลยทีเดียวนะแต่ถ้าว่าพอตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นนะครับก็ปรากฏว่าประตูตู้เนี่ยมันก็ได้เปิดมาอีกแบบเทปกาวฉีกเวอร์เลยทีเดียวนั่นแหละครับนักสะสมของจากสงครามโลกคนนี้นะครับเขาก็เห็นว่าไอ้เจ้าหัวตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมันไม่น่าจะปกติแล้วแหละและเขาก็ยังเสริมอีกด้วยนะครับว่าในบางทีที่เขาได้เดินผ่านเจ้าหัวตุ๊กตานี้เนี่ยเขาก็จะเห็นว่าดวงตาของมันนะครับมีการแบบเหล่ๆมองตามเขาด้วยหรือบางทีนะครับปากและตาของหุ่นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตำแหน่งทุกครั้งเลยแบบที่เขาไม่ได้ทำอะไรครับซึ่งก็แน่นอนครับที่เมื่อเรื่องประหลาดอะไรแบบนี้มันได้เกิดขึ้นเนี่ยฮีแกก็แบบไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วฮีแกก็เลยไปปลดหุ่นเจ้าตุ๊กตาตัวนี้นะครับจากการเป็นตอนแรกที่ตุ๊กตาประดับอยู่ในตู้สวยๆนะให้กลายเป็นหุ่นกากๆในโรงเก็บของหลังบ้านเขาแทนครับที่เมื่อเอาไปเก็บเสร็จเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลยเป็นเวลายาวนานถึงหกเดือนนะครับจนกระทั่งมีวันหนึ่งเนี่ยที่คุณลูกชายของนักสะสมของสงครามโลกผู้นี้นะครับเขาได้ไปเล่นๆอะไรแถวโกดังเก็บของนั่นแหละ แล้วก็เหมือนกับจะไปได้ยินเสียงของคนนะครับหัวเราะออกมาจากโกดังเก็บของครับที่เมื่อได้ยินปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยไปถามพ่อเลยว่าพ่อพ่อพ่อผมว่าห้องเก็บของบ้านเราเนี่ยมันเหมือนกับจะมีใครมาแอบอยู่นะพ่อก็เลยแบบอ้าวทำไมล่ะลูกก็ผมได้ยินเสียงคนหัวเราะนะสิพ่อเอาใครไปแอบในนั้นหรือเปล่านั่นแหละครับที่เมื่อได้ยินแบบนี้นะครับคุณนักสะสมของสงครามโลกเนี่ยก็ถึงกับหัวขนลุกซู่ขึ้นมาอีกรอบเลยพร้อมกับบอกว่าไม่ได้ละเขาจะเก็บไอ้หุ่นกระบอกตัวนี้เอาไว้ในบ้านต่อไปไม่ได้ละซึ่งก็เป็นเวลานี้เองแหละที่เขาได้มาเจอกับคุณไมเคิลไดมอนด์นะครับหรือว่านักสะสมของแปลกอีกคนที่เราได้กล่าวกันไปในตอนต้นแล้วเนี่ยที่เมื่อเจอปุ๊บนะครับเจ้าของหุ่นคนเก่าก็ได้โยนหุ่นกระบอกให้กับคุณไมเคิลเลยบอกเอาไปฟรีๆเลยไม่ต้องเสียตังค์เพราะว่าไอ้หุ่นกระบอกนี่มันเฮี้ยนเขาไม่อยากได้ครับซึ่งคุณไมเคิลเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาไม่ใช่นักสะสมของธรรมดาไงแต่เขาเป็นคนที่ชอบสะสมของแปลกๆแล้วก็ของอาถรรพ์อยู่แล้วดังนั้นเมื่อได้มาฟรีๆแบบนี้เนี่ยจะรออะไรล่ะครับเขาก็รับไว้เลยดีใจมากครับเอามันมาเก็บไว้ที่ห้องของตนเองซึ่งไม่นานหลังจากนั้นแหละครับไอ้เรื่องราวอันแปลกประหลาดที่ได้เกิดขึ้นที่บ้านที่แล้วเนี่ยมันก็ได้มาเกิดขึ้นกับคุณไมเคิลเช่นกันครับอย่างเช่นว่าเมื่อตอนที่คุณไมเคิลได้ตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็พบว่าประตูของตู้กระจกที่เขาได้เก็บเจ้าหุ่นตัวนี้อยู่นะครับมันได้ถูกเปิดออกมาครับคือไม่ว่าจะล็อกเท่าไหร่จะเอาเทปมาปะเนี่ยมันก็ยังเปิดออกมาทุกเช้านอกจากนั้นยังไม่พอนะครับคุณไมเคิลเนี่ยก็ยังได้เสริมกับเรื่องราวที่หลอนไปกว่านั้นด้วยก็คือเมื่อครั้งหนึ่งที่เขาได้ตื่นขึ้นมาเดินตอนดึกๆนะครับเขาก็พบว่าไอ้ตู้ของหุ่นกระบอกนี้เนี่ยมันได้ขยับเคลื่อนที่ไปอยู่ห่างจากเดิมประมาณแบบครึ่งไม้บรรทัดนะครับแล้วก็ไปทำของบนโต๊ะเขาเนี่ยตกเกลื่อนกลาดมากมายเลยที่เมื่อไมเคิลได้เห็นมาแบบนี้นะครับก็ถึงก็ร้องโวยวายเลยว่านี่ข้าไม่ผิดหวังจริงๆนะเนี่ยกับแว่นตาออปตัสที่ซื้อมาเพราะเนี่ยขนาดมันโดนเจ้าหุ่นผลักตกลงไปจากโต๊ะแล้วแว่นก็ยังไม่แตกไม่บิดไม่งอเลยเจ้าหุ่นนี้เนี่ยมันคงอยากจะใส่แว่นถนอมสายตาที่ข้าใส่เล่นเกมบ่อยๆละสิแต่อย่าหวังเลยข้าไม่มีทางให้เจ้าหรอกถ้าอยากได้เนี่ยก็ลองไปซื้อเองสิลิงก์อยู่ด้านล่าง
แล้วก็มีโค้ดส่วนลด FNDiary อีกด้วยนะ
นะอย่าลืมไปใช้ละลดราคาคุ้มคุ้มคุ้ม ซึ่งด้วยความที่เฮียไมเคิลแกเป็นคนที่หัวใหม่แล้วก็ไม่เชื่ออะไรในเรื่องหลอนๆแบบนี้คือต้องการพิสูจน์ไง เฮียไมเคิลของเรานะครับก็เลยได้เอากล้อง GoPro น่ะไปตั้งถ่ายไว้หน้าตู้โชว์ของหุ่นกระบอกเป็นเวลาสองวันติดกันเลยครับและวิดีโอตัวนี้ที่แอดกำลังจะเอามาเปิดให้ดูนะครับก็คือสิ่งที่เขาเนี่ยได้ไปพบมาซึ่งถ้าหากใครเสพคลิปแอดโดยการใช้แค่หูฟังอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรฮะไม่ต้องก้มลงไปมองเดี๋ยวจบตัววิดีโอเนี่ยแอดจะอธิบายให้ว่าเจ้าหุ่นนะครับมันมีพฤติกรรมยังไงอ่ะมาดูกัน ก็คือเจ้าวิดีโอตัวนี้นะครับมันจะเป็นการแสดงให้เห็นตู้กระจกอันหนึ่งที่มีหัวของหุ่นกระบอกนะครับได้ถูกใส่เอาไว้อยู่ครับที่อยู่ๆเนี่ยประตูของตู้กระจกนะครับมันก็ได้ถูกเปิดออกมาปุ๊บราวกับว่ามันโดนผลักออกมาจากทางด้านในนะครับ นอกจากนั้นเองถ้าใครลองสังเกตดีๆอย่างหน้าของตัวหุ่นนะครับก็จะเห็นว่าดวงตาของมันเนี่ยสามารถขยับและปากมันก็อ้าได้ด้วยฮะนั่นแหละครับเจ้าวิดีโอตัวนี้พอได้ถูกเผยแพร่ไปเสร็จยังโลกโซเชียลนะเรื่องราวของหุ่นหลอนๆตัวนี้นะครับก็ได้กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากมายเลยครับและหลังจากนั้นเองคุณไมเคิลเจ้าของหุ่นนะครับก็เลยต้องปิดตู้นี้ไว้ตลอดโดยการเอาโซ่นะครับมันล็อกตู้เอาไว้เลยทีเดียว ที่เมื่อเพื่อนๆซึ่งได้เห็นวิดีโอแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นอะไรกันครับมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องหลอกๆที่คนเขาสร้างมาลวงโลกคือโดยส่วนตัวแอนนะครับไม่พูดดีกว่าปล่อยให้เพื่อนๆไปคิดวิเคราะห์กันเองจากสองแง่มุมที่แอนจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับทั้งจากแง่มุมที่มันอาจจะเป็นเรื่องหลอกก็ได้หรือแง่มุมที่มันเป็นเรื่องจริงก็ได้นะครับก็คือ ในตอนแรกที่แอดได้ไปเจอเรื่องเล่านี้มาเนี่ยแอดก็รู้สึกว่าทำไมทำไมกันล่ะไอ้นักสะสมของสงครามโลกคนนั้นน่ะเขาถึงไม่ได้ยอมเปิดเผยชื่อในเรื่องเล่านะครับเพราะว่าไอ้การที่แบบแค่สะสมหัวหุ่นผีเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเรื่องต้องปกปิดอะไรเลยไม่ใช่เหรอนอกจากเสียว่าเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาแล้วก็ไม่อยากจะใส่ชื่อตัวละครลงไปไงเพราะถ้าหากไปใส่มาแล้วคนไปเสิร์ชหาข้อมูลเนี่ยก็อาจจะพบได้นะครับว่ามันเป็นเรื่องไม่จริงครับที่เมื่อพูดถึงเรื่องตัวละครอ้างอิงเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้มีชื่อของคนที่ผลิตหุ่นอยู่ใช่ไหมที่ชื่อว่าบิลลี่บูธเนี่ยแหละแอดก็เลยได้ลองไปหาชื่อของฮีแกคนนี้ดูนะครับว่ามีบันทึกอะไรอยู่ที่ไหนหรือเปล่าปรากฏว่าไม่มีครับคือที่อเมริกาเนี่ยเขาจะมีการบันทึกแบบพวกทหารต่างๆที่ได้ไปรบในสงครามโลกครั้งที่สองแล้วตายมานะครับมันก็จะมีเป็น list รายชื่อเลยแต่ทว่ามันก็ไม่มีที่ไหนได้พูดถึงชื่อของชายคนนี้เลยนะครับและสามก็คือเรื่องราวของค่ายกักกันนาซีเนื่องจากว่าแอดก็เคยทำไปหลายคลิปแล้วก็จะเห็นได้ว่าค่ายนะครับมันโหดมากเลยโหดขนาดที่ว่านักโทษนะครับคงจะไม่มีเวลาพักมานั่งทำหุ่นอะไรแบบนี้หรอกคืออย่างที่บอกเวลาตีพุงเนี่ยเขายังแทบจะไม่มีเลยใช่ไหมจะเอาที่ไหนมาปั้นหุ่นนอกจากนั้นไอ้พวกทหารนาซีเองมันก็คงโหดเกินแบบไม่มาดูนักโทษนั่งเล่นหุ่นกระบอกอะไรแบบนี้หรอกและที่สำคัญก็คือไอ้วิดีโอตัวที่เขาบอกได้ถ่าย ติดเอเรื่องน่าสยองมานะครับถ้าหากเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆบริเวณใต้คางของหุ่นกระบอกเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันเหมือนจะมีเชือกอันนึงอยู่ใต้คางนะครับที่ได้ขยับทุกครั้งเลยเวลาที่ปากของตุ๊กตาเนี่ยมันได้อ้าฮะก็เลยจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าอาจจะมีใครได้ผูกเชือกอะไรกับตรงใต้คางนั้นนะแล้วก็แอบชักขึ้นชักลงอยู่หน้าจอครับและไอ้ที่ประตูมันเปิดออกมาเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีใครเอาเส้นเอ็นใสๆมาขึงตึงแล้วก็ดึงเปิดประตูหรือเปล่าแต่ถ้าหากว่าวิดีโอตัวนี้เป็นวิดีโอที่ทำขึ้นมาแบบปลอมๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันทำได้เนียนมากนะครับเพราะว่าปกติเวลาคนจะแอบถ่ายอะไรตรงข้ามกระจกเนี่ยมันก็น่าจะมีเงาสะท้อนใช่ไหมถ้าว่าตอนที่ประตูกระจกมันได้ดึงแล้วเปิดออกมาแล้วเราลองสังเกตตามเงาที่มันได้สะท้อนในประตูกระจกเนี่ยมันจะไม่ได้มีเงาของคนฝั่งตรงข้ามโผล่มาให้เราเห็นเลยนะครับแล้วประเด็นคือไอ้วิดีโอตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นวิดีโอที่มาจากกล้องวงจรปิดที่ถ่ายแบบเห็นภาพมัวๆด้วยนะแต่ว่าถ่ายมาจากกล้อง GoPro ครับภาพชัดกิ๊กแบบ หนึ่งพันแปดสิบ เอช ดี กันเลยนั่นแหละครับก็เลยอาจจะสรุปได้ว่าเรื่องหลอนๆของหุ่นกระบอก mr fritz นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่กึ่งเรื่องจริงกึ่งเรื่องแต่งหรือเปล่าคืออาจจะเป็นไปได้ไหมว่าคุณไมเคิลหรือว่าเจ้าของหุ่นกระบอกในปัจจุบันนี้เนี่ยแกได้เคยไปเจอเรื่องหลอนๆมาครับแต่ถ้าว่าถ้าเอามาเล่ากันธรรมดาเนี่ยมันจะดูไม่น่าตื่นเต้นไงแกก็เลยได้แต่งเรื่องให้มันดูน่าเวอร์วังขึ้นนะครับประมาณว่าใส่ประวัติให้ว่าหุ่นนี้เนี่ยเป็นหุ่นที่มาจากสงครามโลกอะไรแบบนี้แล้วก็มีใครก็ไม่รู้เอาหุ่นมาให้แกนะครับที่เอาเป็นว่าแอดก็ขอทิ้งเรื่องราวเหล่านี้ให้เพื่อนๆได้เอาไปตีความกันเองว่าจะเชื่อหรือไม่นะครับผมสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย